โซเชียลแห่สงสารพีชานนท์แฟนใหม่ของแพท ณปภา หลังพูดไม่ไว้หน้ากลางไลฟ์สด เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วสำหรับคุณแม่สายสตรองอย่างแพท ณปภา และพีชานนท์ที่ช่วยกันไลฟ์ขายของและดูแลน้องเรซซิ่ง โดยล่าสุดก็โดนจับตาอีก เมื่อมีบทสนทนาในไลฟ์เรื่องการเช็คโทรศัพท์ โดยแพท ณปภาได้บอกกับพีชานนท์ว่าให้เลิกเช็คมือถือของตนเอง พร้อมให้เหตุผลว่าหากคนจะไปยังไงก็ไปอยู่ดี ซึ่งมีบทสนทนาดังนี้แพทพูดว่าแพทจะบอกพีว่าอย่าเช็คโทรศัพท์ คือปล่อยจอยกันได้ไหม ในความรู้สึกเราอะแพทบอกพีตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลย เพราะแพทไม่ชอบ feeling นั้น ต่อให้พีเช็ค แต่คนมันจะไป มันก็คือไป มันไม่ได้มีผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นปล่อยให้อยู่กันแบบนี้ จะได้ไม่ต้องเครียดด้วย ถูกหรือเปล่า พีชานนท์บอกว่าก็ถ้าไม่เช็คก็จะไม่รู้ว่าแพทพูดต่ออีกว่าก็ถ้าไม่รู้เดี๋ยวมันเฟดไป พอเราไม่เจอ พอเราไม่ดู พีชานนท์พูดว่าถ้าวันหนึ่งแม่ไปทางนั้นจริงๆอ่ะ เขาไม่หยุดไว้ก่อน เขาก็มาเสียใจทีหลัง แพทพูดต่อว่าถ้างั้นก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไง เธอเชื่อฉันเถอะ ถ้าคนมันจะไปมันก็ไป หลังคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น พีหาใหม่เถอะค่ะ อย่าเสียเวลา ให้กำลังใจพี ไม่ได้มีอคติกับแพทนะ ปกติชอบแพทมาก ชอบแพทนะ แต่ทำไมช่วงนี้เยอะจังกับพี ที่ผ่านมาทั้งหมด พีดีที่สุดนะ สงสารพีอะมาเป็นผัวฉันนี่มา เป็นต้น